สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะครูเข็มมาแล้วค่ะสบายดีกันนะคะค่ะคราวที่แล้วคุณครูพาไปเที่ยวเขามาไปเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายนะคะก็ได้ประสบการณ์กันมาเยอะแยะเลยใช่ไหมคะแล้ววันนี้เป็นไงคะรอบๆตัวครู เป็นทุ่งหญ้าเขียวขจีเลยนะคะเราไม่ไปเขาแล้วเพราะว่าฝนตกถนนลื่นอันตรายมากนะคะวันนี้ก็เลยพาเด็กๆมาดูนะคะมาดูสนามหญ้ากว้างๆเอ๊ะที่ไหนคะรู้สึกเย็นสดชื่นมากเลยอยากให้เด็กๆมายืนอยู่ด้วยนะคะไม่ต้องใส่หมวกก็ได้นะคะเพราะอากาศเย็นแดดก็ไม่ร้อนจัดนะคะสบายๆนะคะ ได้กลิ่นหอม หอมดอกไม้อ่อนๆนะคะเอ๊ะแต่เสียงอะไรอ่ะ เด็กๆได้ยินไหมคะลองฟังสิ เสียงอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะไปค่ะ เอา วัวนั่นเองเด็กๆรู้จักวัวไหมคะวัว วัว คำว่าวัวสะกดอย่างไรคะวัว วออัววัว วัว วออัววัวถูกต้องค่ะ มาค่ะเรามาเรียนรู้สระอัว จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะนักเรียนสามารถอ่านและเขียนสะกดคำสระอัวได้ถูกต้องและบอกความหมายของคำที่ประสมสระอัวได้ ข้อสังเกตสระอัวเป็นสระเสียงยาวประกอบด้วยไม้หันอากาศและวอแหวนโดยไม้หันอากาศจะเขียนไว้ด้านบนพยัญชนะต้น และวอแหวนเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น คำสระอัว คำว่าวัวอ่านว่าวออัววัว วัวอ่านว่าวออัววัวเก่งมากค่ะ เมื่อเด็กๆรู้จักวัวแล้วเดี๋ยวครูจะพาเด็กๆเดินต่อไปนะคะเอ๊ะมีรั้วกั้นกันวัวเอ๊ะ รั้วเป็นเสียงสระอัวนั่นเองเรามาอ่านสะกดคำกันค่ะรั้ว รออัวรัวไม่โทรั้ว รั้ว รออัวรัวไม่โทรั้วเก่งมากค่ะ เราไปกันต่อค่ะ เมื่อพ้นจากรั้วก็มาเจอสระบัวโอ้โห ดอกบัวสวยมากๆเลยค่ะ คำว่าบัวสะกดอย่างไรคะ บัว บออัวบัว บัว บออัวบัวเก่งมากค่ะ เราไปกันต่อนะคะ เสียงอะไรน่ะ เอ๊ะ เขาทำอะไรกันน่ะ อ๋อ แข่งชนวัว ดูสิ วัวเอาเขาชนกัน โดยใช้หัวมาดันกันนะคะ หัววัว เอ้า หัววัวนั่นเอง เอาคำว่าหัว สะกดอย่างไรคะ หัว หออัวหัว หัว หออัวหัว เก่งมากค่ะ ไปค่ะ เขาแข่งจบแล้วนะคะ เตรียมตัวกลับกันเถอะ เดินผ่านตลาด เอ๊ะ เห็นเด็กเหงาเหงา เอ๊ะ เขาทำอะไรอ่ะ เข้าไปดูซิ โอ้ ปรากฏว่าเขานั่งขายถั่ว รู้จักถั่วต้มไหมคะ ถั่ว สะกดอย่างไรคะ ถออัวถั่วไม่เอกถั่ว ถั่ว ถออัวถั่วไม่เอกถั่ว ไปซื้อถั่วไปกินระหว่างทางกันด้วยนะคะ ไปค่ะ เอาละค่ะ เดินมาอีกนิดนึงมาเจอร้านขายอะไรเนี่ย หวย โอ้ หวย เสี่ยงโชคกันหน่อยนะคะ อ้าว ซื้อหวยรัฐบาลละกัน หวย สะกดอย่างไรคะ หวย หออัวยอหวย หวย หออัวยอหวย เก่งมากค่ะ แต่เอ๊ะ สระอัว เอ๊ะ แล้วไม้หันอากาศหายไปไหน นี่คือข้อสังเกตอย่างหนึ่ง ถ้าสระอัวมีตัวสะกด ไม้หันอากาศจะหายไปทันที เอ๊ะ หายไปไหนล่ะ ให้วอแหวนอยู่ตัวคนเดียวละกัน ไม้หันอากาศลาก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย เอาละค่ะ เราซื้อหวยเราก็หวังรวย คิดไว้แล้ว จะต้องมีเงินทองเต็มบ้านเลย คำว่ารวย สะกดอย่างไรคะ รวย รออัวยอรวย รวย รออัวยอรวย เก่งมากค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงสระอัว เพื่อทบทวนบทเรียนกันก่อนนะคะ ไปค่ะ
บัวถั่ววัว ตัวชั่วกลัว รั้วสวนครัวมีสาระอัวเราอย่ามัวรีรอจงดูที่สระอัว มีวอแหวนและหันอากาศ มีวอแหวนและหันอากาศควรช่วยกวนชวนพวกยวนล้วนทบทวนมีสระอัวเราอย่ามัวรีรอจงดูที่สระอัว มี วอแหวนไม่มีหันอากาศ มีวอแหวนไม่มีหันอากาศ บัวถั่ววัว ตัวชั่วกลัว รั้วสวนครัวมีสาระอัวเราอย่ามัวรีรอจงดูที่สระอัว มีวอแหวนและหันอากาศ มีวอแหวนและหันอากาศควรช่วยกวนชวนพวกยวนล้วนทบทวนดีสระอัวเราอย่ามัวรีรอจงดูที่สระอัว มีวอแหวนไม่มีหันอากาศ มีวอแหวนไม่มีหันอากาศ
เอาละค่ะ เราได้ทบทวนสระอัวจากเพลงไปแล้ว คราวนี้เรามาทำใบงานง่ายๆกันเลยนะคะ ใบแรก ฝึกอ่านสะกดคำให้คล่อง แล้วเขียนตามรอยปะ ประสมคำสระอัว ตามแบบเลยนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ดูตัวอย่างค่ะ คำแรก บัว สะกดว่า บอ อัว บัว ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะคำที่เหลือให้เด็กๆฝึกทำนะคะ ไปค่ะ ใบงานต่อไป ให้นักเรียนเติมคำที่ประสมสระอัวให้ตรงกับภาพ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ จากกลีบบัวที่1เป็นภาพอะไรคะเป็นภาพหัวนะคะ หัวคนคำว่าหัวสะกดอย่างไรคะ หอ อัว หัว เก่งมากค่ะ หอ อัว หัวที่เหลือเด็กๆลองดูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เติมคำจนเสร็จแล้ว ก็ให้นักเรียนตัดกลีบบัว สระอัว แล้วพับครึ่งตามแนวตั้ง ทากาวด้านหลัง แล้วแปะกับกลีบอื่นๆ จนครบ เราจะได้ดอกบัวหนึ่งดอกสวยงามมากเลยค่ะ และอย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ และสุดท้ายครูฝากการบ้านอีกหนึ่งเรื่อง ให้นักเรียนคัดลายมือคำสระอัว ลงในสมุด คนละ1หน้าเป็นอย่างน้อยนะคะ อยากให้คัดทุกวันเลยค่ะ วันละ1หน้า สระอื่นๆด้วยนะคะ วันนี้สระอัว พรุ่งนี้อาจจะเป็นสระเอา วันต่อไปอาจจะเป็นสระไอ ไม้มาลาย สระไอไม้มวนที่เด็กๆได้เรียนมาแล้ว เท่ากับเราได้ทบทวนไปในตัวเลยนะคะ เสร็จแล้วอ่านอัดคลิปวิดีโอ ส่งครูประจำชั้นลงไปในไลน์กลุ่มเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงมินจินพิชายุค่ะวันนี้จะมาอ่านคำสิบคำค่ะ ขอเอาเผา โป เอาเป่าไม้เอกเป่า ปออีปีไม้เอกปีเป่าปี
สระ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู
บอไอใบ ชออาชาใบชา สวัสดีค่ะเด็กหญิงนัทนาหนูดำกอเอาเกา บอเอาเบา สวัสดีค่ะหนูชื่อนางชาเปรมประเสริฐวันนี้หนูจะมาอ่านคำสิบคำค่ะตอเอาเตาไม่โทเต้า หออูหูไม่โทหูเต้าหู
ค่ะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่เด็กๆเขาตั้งใจเขียนตั้งใจอ่าน แล้วก็นำมาส่งครูค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ครูหวังว่าเด็กๆจะได้รับประสบการณ์ดีๆ จากคลิปนี้นะคะ จะช่วยทำให้เด็กๆเข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เย้